ล่องใต้ไปนครศรีธรรมราช
ที่ถนนเลียบคลองปากพนังริเวอร์ฟรอนต์อำเภอปากพนัง ที่นี่กำลังมีเทศกาลอาหารทะเลชื่องานยกทะเลขึ้นบก สัตว์ที่กำลังจะถูกนำขึ้นย่างบนเตาย่างหมูหัน ท่านผู้ชมทายถูกไหมครับว่าเป็นตัวอะไร คำตอบจระเข้ทั้งตัวครับ นำมาย่างหมุนทั้งตัวแบบหมูหันยังไงอย่างนั้นเลย ชื่อร้านเข้หันหลวงกร ของคุณวัชรกรสังสพันธ์เจ้าของฉายาหลวงกรและคุณกมลพรภรรยา มีจระเข้สตาฟยืนยกมือไหว้ลูกค้าตั้งอยู่ที่ร้าน หลวงกรบอกว่า นี่คือร้านจระเข้หันร้านแรกของนครศรีธรรมราช ใช้เวลาหมักจระเข้ทั้งตัวนานหนึ่งวันหนึ่งคืน นอกจากจระเข้หันทั้งตัวแล้ว ยังมีบาร์บีคิวจระเข้และจระเข้พริกไทยดำขายไม้ละสามสิบห้าบาทสามไม้ร้อย
สามไม้ร้อยเลยค่ะขอบคุณค่ะ
จระเข้หันสับขายเป็นกล่อง มีราคาหนึ่งร้อยห้าสิบและสองร้อยห้าสิบบาท ทุกกล่องจะสับรวมทุกส่วนของจระเข้ลงไป โดยเฉพาะส่วนหางที่หลวงกรบอกว่าอร่อยที่สุด ทานกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้าน มาฟังคำบรรยายของลูกค้าว่าเนื้อจระเข้มีรสชาติเป็นยังไงครับ
รสชาติเป็นยังไงมั้ง
อร่อยครับอร่อย
เคยกินมาก่อนไหม
ไม่เคยครับ อร่อยอร่อย
เหมือนอะไรอ่ะ
เหมือนไก่นุ่มนุ่ม อร่อย
ก่อนหน้านี้หลวงกรทำอาชีพรับจ้างเลี้ยงลูกจระเข้ พอครบสัญญาสามปีจระเข้โตเต็มวัยก็จะส่งคืนให้กับบริษัท แต่พอเจอโควิด สิบเก้า มีกฎห้ามเคลื่อนย้ายสัตว์ ทำให้ต้องคิดหาทางออกใหม่ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสลองทำจระเข้หันขายเองซะเลย ทีแรกกลัวว่าคนในพื้นที่จะรับไม่ได้ แต่ผลตอบรับกลับดีเกินคาด ใครสั่งทั้งตัวทางร้านก็มีบริการย่างสด ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงราคาขึ้นอยู่กับน้ำหนัก อยากชิมเนื้อจระเข้หันติดต่อหลวงกรได้เลย
ครบ สามปีพอดีใกล้จะใกล้จะจับโควิด มาห้ามห้ามเคลื่อนย้ายห้ามไปไหนห้ามทำอะไรทั้งนั้น ก็เลยเป็นปัญหาเราก็พลิกวิกฤตตรงนั้นเลยลองดูที่ว่าคนบ้านเรามันจะกินไหมย่างแบบหมุนเนี่ยเราใช้วิธีการคือโชว์ไปด้วยไง โชว์ไปด้วยมันเป็นเป็นรสชาติสมุนไพร
รสชาติเป็นยังไงมั้ง
อร่อยครับอร่อย
จระเข้หันชื่อน่ากลัวแต่อร่อยน่ากิน